<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Hi. Can you say hi? <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ มขนะคะ พาน้องดาหลามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจริงๆอ่ะปายเคยมากับลูกแล้ว แล้วก็พาคุณยายมาด้วย แต่ว่าวันนี้มีป๊าป๊ามาด้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห เดินใหญ่เลย ตรงนี้เขามีห้องแอร์นะคะ ก็เป็นลานกว้างๆ มีสิ่งที่น่าสนใจให้ดูเยอะแยะเลย โอ้โอ้ Are you okay? You safe? Safe! ไปเลยค่ะ นำทีมเลยค่ะ เมื่อกี้จ่ายตังค์ไปเท่าไหร่
คนละห้าสิบบาท
อ๋อ เฉพาะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่เด็กเข้าฟรีเนี่ย
อืม ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน
What?
อ้าว อ้าว จะไปถึงไหนไหมวันนี้ วนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์นี่นานแล้วนะคะ จ้าละ จ้าละคะ ไป Come on. โอ้ชอบชอบ <laughs> What are you doing here? Huh? Are you tired? ไป ไป
อ๋อ ขึ้นมาแล้วรู้สึกวิววิวยังไงไม่รู้ ดูดิ <laughs> ทุกรอย ทุกรอยเชื่อมมันมีรอยแตกหมดเลยอะ <laughs> เห็นไหม รอยร้าวทุกทุกจุดเลย มีอะไรให้ลูกเล่นบ้างเนี่ย
เยอะแยะเลย เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
อ๋อ
เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วค่ะ นี่จะมีพี่วิทยากรนะคะ อ๋อ เหมือนกับว่าเราต้องถือไอ้นั้นนะคะ แล้วก็ยืนบนตรงนี้ แล้วมันจะเหมือนตวัดไปเป็นวงกลม
ขึ้น
เนี่ยคนเนี้ยหมุนอ่ะ
อ๋อ คนนี้ คนนี้เป็นคนหมุนนะ
ไม่หมุนเร็วอ่ะ
อ๋อ
ป๊าป๊าเจอของเล่นแล้วค่ะ เป็นเหมือนตัว mix เสียงเข้าด้วยกันนะคะ มีเครื่องดนตรีหลายแบบเนาะ กีตาร์เบสกลองเปียโนอะไรเงี้ย <laughs>
ก็จะก็จะ ตามวันก็จะ จากนั้นก็จะมาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นการ สายพานขึ้นไปด้านบน ตรงนี้จะมีการ พานอยู่ตรงกลาง ใช่อันนี้ก็ถ้าถ้าวัตถุ ไกลตัวก็จะคือมันเป็น ใช่ครับ ถ้าอยู่ไกลมาก
What is that? อือฮึอะไรเหรอ
โยโย โยโย
อ่าช่วยไปเหยียบไปลูก ช่วยไปเหยียบหน่อย
ดูถ้าจะชอบเลยเราต้องมีที่บ้านแล้วมั้งไฟไอเนี้ย
มันชื่อ ฉี โอ้โห ลงเป็นด้วย อ๋ออยากไปเล่นไฟเหรอลูก ฮะ โอ้โห อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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 
อ๋อขี่บอลลูนเหรอคะ ฮะ จ๊ะเอ๋
Where is Dara น้องดาราอยู่ไหนนะ
Look at nose. This is not mama.
ให้ลูกจับเลย เหนื่อยละ เดินเหนื่อยละ <laughs>
ขาอย่างยาวเลย
โอ้โห อันนี้อะ โอ้โห รอยใหญ่เลยนะ พิกาบู
วิกาบู อ๋อ เป็นกระจกแบบนี้ ตอนนี้เดินชั้นสองรอบแล้วเนาะครบและกลับมาที่ทางลาดลง
อืม ก็กำลังเดินกลับใช่ปะ
ใช่
ก็มีอะไรให้ดูเยอะเหมือนกันเนาะแต่หลายๆอย่างก็
เอาละ
<laughs> หาวนี่เดินเหนื่อยแล้ว ปกตินี่ไม่ให้อุ้มนั่นน่ะ
อืม
<laughs> อันนี้นี่คือยกมือให้อุ้มแล้ว
เป็นไงบ้างคะน้องดารา
<laughs> มาเดินวิ่งเล่นอ่ะหรอ หึ ชอบไหนที่สุด
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ชอบไฟที่สุดป่ะ <laughs> ตรงไฟนี่หัวเราะลั่นเลยนะ
ใช่ น่าจะชอบ เราน่าจะมีที่บ้านสักตัว
<laughs>
มาอยู่ตรงลานกว้างด้านล่างแล้วนะคะ <laughs> ชอบเลยทีนี้
โอเคครับเพื่อนวันนี้ก็พา เอ่อทุกคนมาทำคลิปสบายๆเนาะ พาเดินมิวเซียมในมขนะครับผม
ใช่ จริงมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าบางทีแบบ ลูกเรายังวัยนี้อ่ะก็คือได้แต่วิ่งเล่นยังไม่ได้ศึกษาอะไรนะคะ
อ่า อ่า
แต่ว่ามันก็เป็นการดีนะที่แบบถ้ามีลูกวัยเดียวกันแล้วพาน้องมามิวเซียมอย่างเงี้ยก็คือ
อ่า
อย่างน้อยๆเลยคือมาตากแอร์
<laughs> ตากแอร์ จะได้มาเจอเด็กด้วยกันบ้าง นี่ชีส
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราใหม่ใน ในคลิปหน้า แต่บอกเลยว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวนะ
<laughs> เที่ยวละใช่ไหม
อย่าลืม ใช่ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
Kiss kiss.